สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เพราะความรักเกิดขึ้นได้ทุกเวลา การพบกันครั้งแรกก็เป็นเรื่องที่ควรใส่ใจ แบบประมาณว่าเจอหน้าปุ๊บก็ชอบปั๊บ กลายเป็นชอบแบบแรกพบ หรือว่ารักแรกพบนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้Nakashima Mark Channel เลยมีเคล็ดลับเพิ่มเสน่ห์เพื่อสร้างความประทับใจในการเจอครั้งแรกมาฝากเพื่อนกัน ลองไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย 4 เคล็ดลับเพิ่มเสน่ห์ที่ผู้หญิงควรมี เพราะผู้ชายชอบมาก อยากจะจีบเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ 1. รอยยิ้ม แน่นอนนะครับ ถ้าคุณพบกันครั้งแรก แล้วคุณสาวๆกลับทำหน้าบูดบึ้งหงุดหงิดเลเวล 10 คงไม่มีผู้ชายคนไหนชอบหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นรอยยิ้มคือสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เขาชอบคุณได้ ไม่ได้คุยไม่เป็นไร ส่งยิ้มสวยๆให้เขาไปก่อนนะครับ 2. เสื้อผ้าก็สำคัญ โดยเฉพาะสีแดงนะครับ ผู้หญิงกับสีแดงเป็นอะไรที่คู่กันมากๆเลยนะครับ เพราะมีการวิจัยออกมาว่าการสวมชุดสีแดง หรือเครื่องประดับสีแดง จะเป็นสิ่งที่ทำให้ดึงดูดใจหนุ่มๆได้มากกว่าการสวมเสื้อผ้าสีอื่นๆนะครับ 3. ผู้ชายชอบผู้หญิงตัวหอม จริงนะครับ ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงที่มีกลิ่นตัวหอม มันทำให้เขาอยากอยู่ใกล้ๆ เพราะฉะนั้นก่อนออกจากบ้านฉีดน้ำหอมสักนิด แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ อย่าให้ฉุนมากจนเกินไป เพราะนอกจากกลิ่นที่รุนแรงแล้ว เขาอาจจะมองคุณแปลกๆ แล้วรีบเดินหนีคุณไปไกลด้วยนะครับ เพราะเขาอาจจะฉุนจนเกินไป 4. รองเท้าส้นสูงก็มีผล ผู้หญิงจะมีเสน่ห์และเป็นที่สนใจของผู้ชายมากขึ้น เวลาที่พวกเธอสวมรองเท้าส้นสูง นอกจากนี้นะครับ จากการสำรวจยังพบว่ารองเท้าส้นสูงนั้น มีส่วนในการโน้มน้าวจิตใจของฝ่ายชายได้อีกด้วย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เห็นไหมครับสำหรับ 4 เคล็ดลับเพิ่มเสน่ห์ที่ผู้หญิงควรมี เพราะผู้ชายชอบมาก ถึงขั้นอยากจะจีบที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ แล้วเพื่อนๆมีเคล็ดลับเพิ่มเติมอย่างไร หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ